วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำซุปหน่อไม้ เมนูอาหารอีสานง่ายๆรสจัดจ้าน แถมขั้นตอนการทำก็ง่ายมาก มาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ วันนี้แพรใช้หน่อไม้ในซุปใบย่านางของยี่ห้อ MT by แม่ตุ๊ก เทหน่อไม้ใส่หม้อ เปิดไฟปานกลาง ผัดหน่อไม้ในหม้อให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยพริกป่น น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอม แล้วผัดคลุกเคล้าส่วนผสมในหม้อให้ผสมกัน แล้วเราก็รอให้ส่วนผสมในหม้อเดือดนะคะ แล้วดับไฟ ใส่ต้นหอมซอย ผักชีซอย และหอมแดงซอยลงไป แล้วก็คลุกส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากจริงๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย หอมน้ำปลาร้าสุดๆ แล้วก็โรยใบสะระแหน่ลงไป เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ จกข้าวเหนียวจิ้มแซ่บมากๆ ใครที่อยากได้หน่อไม้ในซุปใบย่านางไปหาซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ